ลำพูครับมืออื่นครับ มือแรงครับ พอกันอยู่วัดหนองเดินตำบลกระทุ่มลาย อำเภอปะทาย โคราชครับ
หนึ่งก่อน
อย่าลืมครับพี่น้อง เอฟ ซี
เบิ้งพ่อเดี๋ยวหลับภาพพอมากนะ
โอ้ยบ่มากละ
มา โอ้ยไพ่ยังก็เห็นโหลดนะ นี่คนละอัน
มาเบิดเลย
เดี๋ยวภาพมานาสิได้ใส่ เติงลง
เดินทางต่อ ไป ชัยภูมิครับ บ้านพนนท์ จากชัยภูมิไปบัวใหญ่บ่ไกลครับ จาก ปะทายเลยบัวใหญ่ไปกะถึงปะทายล่ะ วัดหนองเดิน ตำบลกระทุ่มลาย
ถ้าพระเอกมากงามแรกจัดการพระเอก
แล้วก็ออกจากปะทายแล้วก็สิได้กลับบ้านครับศรีสะเกษ
เดี๋ยวมาแรกสิจัดการพระเอกสิมากนะพระเอก
อ้าวพอชิตะ เมืองชุมแพ
อาจารย์เมืองชุมแพ
ผ่านชุมแพ ไปนี่เนาะสีชมพูชุมแพ
ไว้แล้วลงชุมแพก่อนนะ
สีชมพูแล้วก็ชุมแพ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็ต้องประทับใจก่อนที่จะประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง วันนี้ ดูอากาศดูท้องฟ้ามืดครึ้มเมื่อวานนี้ฝนตกเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนตื่นเช้ามาอากาศหนาวนี่แหละครับเขาเรียกว่าพิษภัยจากธรรมชาติ วันก็ร้อนวันก็หนาววันก็ฝนตก สรุปแล้ว เขาเรียกว่าวันหนึ่งสาม สามหน้าเลยสามฤดูก็นี่ครับผลพวงมาจากความเย็นแผ่มาจากประเทศจีน มากระทบกับความร้อนของบ้านเมืองไทยเรามันก็เลยทำให้เกิดพายุฤดูร้อน แล้วก็พายุของความหนาว <laughs> นี่แหละครับเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาแฟนคลับ เอฟ ซี ทาง ทางโคราช ก็ต้องเตรียมตัวด้วยทุกสิ่งทุกอย่างภัยธรรมชาติมันจะมามันไม่บอกแต่ว่ามันมีเค้าลางท้องฟ้ามืดครึ้มสายล่าเชื่อว่าโดนทั่วทุกภาคโดนทั่วทุกจังหวัดของภาคอีสานตอนเช้าทีมงานบลับนอนก็เจอพิษไปแล้วเก็บข้าวของก็ตากฝนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพี่เอ็ดดี้ทีมบลับนอนทีมสตาฟคอนวอยทุกแผนกก็ส่งกำลังใจให้เพราะเขาต้องเขาเรียกว่าทำงานบางวันก็เจอแต่แดดบางวันก็มาเจอความหนาวบางวันก็มาเจอฝนอย่างเช้านี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภัยธรรมชาติแต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ทุกวันเราต้องออกมาพูดกันเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งเป็นไงครับภาพบรรยากาศสายล่าเปิดให้ดูแล้วเป็นอะไรที่สุดประทับใจวันนี้จะจัดการพ่อเอกด้วยการจับพ่อเอกมาร์กหน้า <laughs> นี่แหละครับเราเห็นบรรยากาศสองพ่อลูกเวลาเขาจะ เวลาเขาออกงานแล้วแม่หน่อยไม่ได้มาเราก็จะเห็นแบบนี้น้องก็จะคอยดูแลดูแลพ่อพ่อก็คอยดูแลลูกเป็นเป็นอะไรที่เป็นสีสันที่เห็นแล้ว ก็มีแต่ความสุขและที่สำคัญเลยช่วงไปเลือกเสื้อผ้าเลือกเสื้อพ่อเอกจะเป็นคนชอบใส่เสื้อเชิ้ต น้องก็เป็นคนเลือกว่าตัวไหนสีไหนที่จะเข้ากับพ่อเอกน้องจะคอยจะคอยดูแล คอยดูแลพ่อเอก เขาเรียกว่า เวลาการแต่งตัวเวลาไปซื้อไม่ใช่จะเข้าไป ในร้านสะดวกซื้อหรือตลาดนัดตามตามบ้านเวลาไปเลือก เลือกเสื้อผ้าน้องจะคอยดูเขาเรียกว่าดูบุคลิกของพ่อเอกพ่อเอกใส่ชุดไหนที่เหมาะสมกับพ่อเอก อันนี้เลือกเสื้อผ้าน้องก็เลือกให้ รถนึกว่ารถอะไรมาวิ่งมาวิ่งผ่าน นี่แหละครับมันเป็นภาพอะไรที่เราเห็นแล้วเราก็มีแต่รอยยิ้มเพราะ เพราะเขาในความคิดอ่ะเขาอยากให้พ่อเขาแต่งตัวดีๆอยากให้หน้าใสๆน้องก็เดี๋ยววันนี้ต้อง มาร์กหน้าให้ตอนแรกพ่อเอกจะไม่มาร์กจนน้องได้บอกว่าพาเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเถอะ <laughs> นี่แหละครับมาร์กแล้วหน้าจะได้ใสน้องก็อยากให้พ่อหล่อทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าคิดไปถึงนู้นอ่ะช่วงที่น้องไปไป on tour อยู่ญี่ปุ่น เวลาพ่อเอกห่างคาดสายตาน้องน้องก็จะถามหาแต่พ่อเอกนี่แหละครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขา เขาเรียกว่า ความคุ้นชินแล้วเขาอยู่ด้วยกันมาตั้ง ตั้งนานอ่ะ แม่หน่อยก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เวลาอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงไปไปทำงานพ่อเอกก็จะไปเฝ้าไปนอนรอลูก แล้วช่วงพ่อเอกอยู่ที่โรงพยาบาลอุ๋งอิ๋งก็จะไปนอนเฝ้าพ่อนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าความความผูกพันเขามีกันมีกันมานาน แล้วความรักเขารักกันเหมือนพ่อแท้ๆ อุ๋งอิ๋งก็เคยพูดให้ฟังแม่หน่อยก็เคยพูดให้ฟังแล้วว่าความรักที่อุ๋งอิ๋งมีให้กับพ่อเอกคือรักเหมือนพ่อแท้ๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะคอยดูแลกันมาตั้งแต่ชื่อตั้งแต่น้องยังไม่มีชื่อเสียงตั้งแต่น้องยังไม่ทันเข้าในวงการนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราเห็นเราเห็นการเขาเรียกว่าการเป็นห่วงเป็นใยของอุ๋งอิ๋งให้กับพ่อเอกนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดน้องเป็นเด็กแค่อายุสิบแปด สิบเก้าแต่ความคิดของเขาเขาเรียกว่าเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่อยากจะดูแลพ่ออยากจะให้พ่อ ใส่เสื้อผ้าดีๆอยากจะให้พ่อหน้าใสๆทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเกิดจากความคิดของน้องมันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วสุดยอดแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วน้ำตาแทบซึมอ่ะแล้วอริยบทของน้องก็เป็นปกติพอเขาเรียกว่าเสร็จจากงานจากการมาเขาเรียกรีแลกซ์ตัวเองเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหาซื้อของก็สนุกสนานได้ยินเสียงเพลงก็เต้นนะเป็นของธรรมดาเขาเรียกว่า ฉายาลิงน้อยมันเป็นอะไรที่ ทำอะไรออกมาเราเห็นแล้วก็มีความสุขอ่ะมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วเมื่อคืนแล้วก็มี มีนางเอกน้อยจากวงสอง จากสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปให้กำลังใจเอื้อยอยู่หน้าเวที น้องฟ้าใสสถาพรก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มี มีความรักเขาเรียกว่าเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนี่แหละครับเป็นอะไรที่เราเห็นแบบนี้ สายล่าเห็นเห็นน้อง น้องฟ้าใส เอาเพลงของของเอื้อยไปร้องอยู่ประจำเพลง สาวสำน้อยคอยฮักงานอะไรงาน งานเจ้าพ่อปืออยู่ที่อุดรธานี ก็เอาไปเอาเพลงเอื้อยขึ้นไปโชว์สาวสำน้อยคอยฮักแล้วก็หอบฝันมาหลังฮ้านทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลให้กับน้องๆแล้วน้องๆก็จะเดินตามตามรอยของของเอื้อยอย่างอย่างดี มีเวลาวันวงวงสอง ไม่มีงานก็ไปส่งกำลังใจให้ให้เอื้อยเพราะว่าเมื่อคืนมาเล่นอยู่ที่บ้าน เล่นบ้านเจ้าของอยู่ที่หนองบัวลำพูบ้านน้องฟ้าใสสถาพรก็อยู่ที่หนองบัวลำพูอยู่ที่อำเภอนากลางไม่ไกลกันก็มาส่งกำลังใจให้เอื้อยเอากระเช้ามาไหว้พ่อยุทธนี่แหละครับเป็นอะไรที่เราเห็นแบบนี้มันก็เขาเรียกว่าการเจริญ เขาเรียกว่าการเดินตามรอยของคนที่เขาเขามีความสำเร็จแต่ล่าเชื่อว่าน้องฟ้าใสก็จะสำเร็จเหมือนกับเอื้อยเหมือนกับอุ๋งอิ๋งที่มองเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเพราะทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศเมื่อคืนเห็นแล้วก็สุดยอดน้องจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนกันน้องฟ้าใส เท่าที่สายล่าติดตามน้องมาก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าไปไหนมาไหน รู้จักไปลามาไหว้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยกมือไหว้เหมือนกันเหมือนต้นฉบับเหมือนอุ๋งอิ๋งแต่ล่าเชื่อว่าอีกหน่อยน้องจะมีตัวตนมากกว่านี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำตามเดินตามรอยของเอื้อยทุกสิ่งทุกอย่างสวยสดงดงามแน่นอนก็มีอีกหลายๆอีกหลายๆศิลปินที่ที่มองเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบอย่างโซเฟีย อย่างน้องแก้มปนัดดาแบบนี้เขาก็มาให้กำลังใจอยู่เรื่อยแต่ว่าเมื่อคืนอยู่ที่ เล่นอยู่ใกล้บ้านอยู่ที่หนองบัวก็เลยมาให้กำลังใจเอื้อยทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศเมื่อคืนภาพโดยรวมก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสวยสดงดงามทั้งศิลปินวงวงสองมาส่งกำลังใจให้ศิลปินต้นต้นฉบับที่ตัวเองรักและตัวเองชื่นชอบเห็นแบบนี้เราก็มีความสุขเพราะว่าศิลปินเขาก็รักกันดีในองค์กรของสาวน้อยทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแบบนี้เราก็มีความสุขมีแต่รอยยิ้มครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับอย่าลืมนะครับภาพยนตร์คายอ้อเลื่อนจากยี่สิบ ยี่สิบแปดสิงหามาเป็น สิบเจ็ดกรกฎาคมเลื่อนเข้ามาเลื่อนเข้ามาไวอีกหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะได้ชมวันนั้นเราไปที่โรงภาพยนตร์กันช่วง เก้าโมง สิบโมงเพราะว่าห้างเปิดประมาณ สิบโมงเราไปชมเขาเรียกว่าชมความอลังการของภาพยนตร์จากหมอลำผู้บริหารหมอลำสร้างภาพยนตร์ใหญ่แล้วก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นเราจะไปดูลูกสาวว่าตีบทแตกขนาดไหนเพราะน้องเล่นภาพยนตร์ใหญ่ครั้งแรกในชีวิตครับแล้วไปเจอกันวันนั้นวันที่สิบเจ็ดทั่วทุกโรงภาพยนตร์ของเมืองไทยฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ